ค่ะพี่มีเคสของคุณแม่ค่ะ ที่พี่เป็นคนหา สารอาหารเนี่ยมาบำรุงไตให้คุณแม่เป็นคนทาน
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยถ้าดูจากระยะแล้วก็คือระยะห้าเลย เพราะว่าตอนที่เจ็ดนั่นก็คือ
ค่ะ
จี เอฟ อาร์ ได้เจ็ด อ่า เราก็เข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ search เจอ ค่ะพอ search เจอก็สั่งมาทาน หลังจากทานไปแล้วสักประมาณพอดีครบรอบที่จะตรวจเลือดประมาณเกือบเดือนเหมือนกันค่ะ พอไปตรวจปุ๊บเนี่ย คุณแม่ก็ได้ค่าค่าของ จี เอฟ อาร์ มาขึ้นถึง สิบสี่จุดหก ค่ะ ก็คือขึ้นมาค่อนข้างครึ่งๆเลย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเราเห็นอาการอ่อนเพลียของคุณแม่นะตอนแรกเนี่ยเราจะทาน
ใช่
ทานอูมิหนึ่งซองเช้า แล้วก็มี เอช อาร์ ที หนึ่งซอง พอช่วงถัดมาเราเห็นว่าเขาอ่อนเพลียมาก น่าจะมีของเสียเยอะ เราก็เลย เพิ่ม อูมิเป็นกลางวันหนึ่ง แล้วเย็นหนึ่ง ณ ตอนนี้ก็คือทานเป็นอูมิสามซอง ฮาร์ดหนึ่งซอง ค่ะ ก็คืออาการก็ดีขึ้นปกติ มีเรี่ยวแรงทำอะไรได้ ลงสวนไปตัดกล้วยทำอะไรได้เลย ค่อนข้างจะแข็ง
ลงสวนด้วยนะ
ใช่ แล้วก็พาไปทำบุญก็เดินได้เยอะ อ่า ถือว่าเป็นอะไรที่ทางบ้านนี่
อ๋อ
happy กันทุกคน แล้วการทานเจลก็คือเราจะรู้อยู่แล้วว่าการทานยาของคนที่เป็นไขมันความดันหอบหืดหัวใจคือเป็นทุกโรคค่ะ อ่า ก็คือทานยาเยอะมาก
ค่ะ
พอได้เจลมาเนี่ย เวลาให้กินเจลอ่ะ ดูหน้าตาก็คือรสชาติบอกว่าอร่อย แล้วก็ทำให้ไม่คลื่นไส้ด้วย จากที่เขาจะมีอาการเหมือนกับว่าปากขมๆคลื่นไส้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ happy ในการกินมาก แล้วอาการก็คือดีขึ้นจากผลการตรวจเลือด ต้องต้องขอบคุณเจลนะคะ ทั้งอูมิแล้วก็ฮาร์ดด้วย ซึ่งทำให้ชีวิตของคนเป็นไตดีขึ้น ค่าก็
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาครึ่งๆเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ของคุณเอด้วยนะคะที่จากไตระยะห้าปลายๆนะคะหลังจากที่ทานอูมิและหาต่อเนื่องนะคะทำให้ค่าไตดีขึ้นนะคะมาเป็นระยะห้าต้นๆ จี เอฟ อาร์ อยู่ที่สิบสี่แล้วแถมสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะคะสามารถเดินเหินทำสวนได้นะคะขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะขอบคุณคุณเอมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.